วันพฤหัสบดีที่ 19 ตุลาคม 2566 ดร.นพดล ศรีพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 4 เข้าร่วมพิธีมอบประกาศนียบัตรและพิธีปิดโครงการนำร่องโรงเรียนเกษตรอาสาทางอากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดขอนแก่น โดยความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยมูลนิธิวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ณ ห้องประชุมศูนย์วิจัยและพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยภายในงานนอกจากจะเป็นการมอบประกาศนียบัตรและพิธีปิดโครงการนำร่องโรงเรียนเกษตรอาสาทางอากาศแล้ว ยังมีการจัดนิทรรศการ โดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 4 ร่วมจัดนิทรรศการในครั้งนี้ด้วย
ความร่วมมือเป็นอย่างดีจากมูลนิธิ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่เกษตรกรในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น